สวัสด
สวัสดีค่ะ
ี ค่ะ
<laughs> โอ้ยข้างหลังสวยจังเลยค่ะนี่เมืองอะไรคะเนี่ย
เราอยู่ที่เมืองโตเลโดค่ะประเทศสเปน
อ๋อประเทศสเปนนะคะ
นะคะ
เออเป็นไงครับวิวตรงนี้ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิชีจะลาดอะไรเดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หม่าม้ากำลังจะอ่านว่าว่าภาพชิวๆจริงๆชิวไหมคะหม่าม้า
ไม่ชิ
ไม่ชิวอ่ะคะทำไมคะ
ว น้ำตาไหลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทำไมคะโอ้มันสูงอย่างนี้ค่ะโอ้
เจ๊ไก่
สูงไหมเจ๊เป็นไงสูงไหม
โอ้ยตอนแรกก็ปวดฉี่แล้วเนี่ยตอนนี้ฉี่จะลาแล้ว
อะไรแค่ถ่ายรูปแค่นี้เองฮะ
ขาไม่มีเรี่ยวแรงน้ำตาไหลแล้ว
น้ำตาไหลเลยนะ <laughs> น้ำตาไหลเลยเวอร์มากเลยค่ะเดี๋ยวยังไงคะ
จริงๆ
โอ้ยร้องไห้ เอาเป็นไรคะไหนมาขันมาด่วนอะไรคะ มามาร้องไห้ทำไมคะ <laughs> เดี๋ยวเด็กๆทำไมมามาร้องไห้คะ
ทำไมอยู่ดีๆ
ฮะ ยังไงคะ
มากลัว
มามากลัว มามาร้องไห้เลย เฮ้ยเกสกายไม่เอาไม่เอามันสูงมากกูดูดูเนี่ยเนี่ยทุกคนอาจจะมองไม่เห็นเมื่อกี้ที่แม่แอนร้องไห้ก็เพราะว่ามันเสียวไส้มากใช่ไหม โอ้ อย่าร้องนะนิ่งเตะนิ่งเตะนะ เอาอย่างงี้ มาแข่งเกมกันใครทำมาม้าหัวเราะก่อนได้ชนะอ่า ยังยัง อ่ะเข้าเรื่องเข้าราวค่ะแหมกว่าจะได้เข้าคลิปร้องไห้ก่อนหนึ่งซีน
ไม่อร่อยจัง
อ่ะอันนี้เป็นเมืองอะไรนะคะ
โตเลโดค่ะ
โตเลโดครับเดี๋ยวนะมาถึงเมืองโตเลโดทำไมต้องร้องไห้คะเดี๋ยว
ก็ป้าบังคับให้นั่งห้อยขาไปมันเสียวมากรู้ไหม
ก็มันเพื่อเป็นความชิลไงฮะ
ขามันอ่อนแรงเลยรู้ไหม
ชิวตรงไหนเนี่ย
แค่นี้ต้องร้องไห้ด้วยโอ้
พาหนูไปฉี่กันได้ไหมเนี่ยปวด
เอามาฉี่กับโบชีค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดเข้าคลิปอีกทีนะคะยังไม่ได้พูดเลยว่าเมืองโตเลโดคืออะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูในเมืองทีเดียว
อ่าอ่า อ่าหลังจากมาม่าสงบสติอารมณ์ได้แล้วค่ะ
เจ๊ไก่ระวังเลอะเทอะมืดอะไรเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยอะไรคะเหยียบขี้หมาค่ะโอ๊ย
เราเข้ามา
อ่า
อ่าเราก็กำลังเดินเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในเขานะคะ
เมืองตออะไรนะคะโทริโดนะคะ
โตโตเลโดค่ะ
ต่อ
เมืองนี้มีความสำคัญยังไงคะหมาม่า
เป็นเขาเรียกเหมือนเมืองเก่า
เมืองหลวงเก่าค่ะเมืองหลวงเก่าถ้าเทียบเป็นเมืองไทยก็อยุธยาอะไรประมาณนี้ค่ะ
เมืองหลวงเก่าของ สุโขทัยอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
สุโขทัยลุยเลย
นี่ตอนนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำนะคะเข้าสู่เมืองแล้วค่ะ
นู่นเขาวงกตเหรอ
เมืองเขาวงกตใช่เมืองนี้นะ เนื่องจากมันเป็นเมืองเก่าอ่ะการวางผังเมืองอะไรก็ไม่มีไง ดังนั้นอ่ะในหนังสือท่องเที่ยวเขาจะบอกว่าสิ่งที่ควรทำในเมืองโตเลโดเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
หลงทาง
หลงทางค่ะ get lost ค่ะเขาใช้คำนี้จริงๆนะ
โอ้
เราเดี๋ยวเราไปหลงทางในเมืองกันนะคะ
ตายแล้ว
เนอะ
อ่าบาย
ไปมาแล้ว
ช่วงนี้เห็นต้นไม้ไม่ได้นะคะเก๋จากกายทำไมคะเห็นต้นไม้แล้วเป็นไงคะ
ปีนต้นไม้
<laughs> เห็นต้นไม้ไม่ได้ค่ะ เออวิญญาณลิงจะไงคะ เจ้าสิงเลยเหรอะคะอ๋อ ลงไม่ได้ดีแล้วค้างบนนั้นแล้วกันนะ ฮะ
ไม่เอาเจ็บขา
อ่าแล้วเจเจ๊ปีนขึ้นไปทำไมกายฮะ
ใครเหรอ
ปีนแล้วลงไม่ได้เอออยู่นั่นแหละดีแล้วบายบายนะ
ช่วยเยอะ
ป๊า
มาใส่ก็
อะไร อุ้ย
นี่มันพระเยซูนี่นา
ฮะ เหรอพระเยซูเหรอฮะโอ้ ไม่ใช่พระเยซูค่ะ มั่วแล้วกายมั่ว
ใครอ่ะ
ติดทำไมฮะ
ก็เราซื้อตั๋วแบบ
ตัว
เก้าเจ็ดที่ เพราะฉะนั้นก็ใส่อันนี้คือเหมือนเป็น boarding pass ผ่านตลอดเลย
อ๋อเก้ายูโร ทีเดียวเลย อ๋อโอเค นี่นี่ได้ได้กี่ที่ไหนดูสิ
มี
อ๋อได้ได้เจ็ดวัดเลยใช่ไหม
อันนี้เราอยู่นี่อันนี้อยู่นี่หนึ่งสอง
อ๋อเรียกว่าบุฟเฟ่วัดค่ะ
มาดูข้างบนดูข้างบน
มามาดูข้างบน ข้างบนไหนคะ มามาอ๋อกายให้ดูเนี่ยกายยังตื่นเต้นอยู่อันนี้อยู่
คืนนี้กาย คืนนี้กายจะมานอนกับเราปะ
โอ้โหนี่มีเสียงสวดด้วยนะคะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ เกสได้ยินไหม
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่
เออ
ซานจวนเดอลอสลีเยส โมนาสเตอรี่
<laughs> อ่า ก็คือเซนต์จอห์นอ่ะเซนต์จอห์น
อ่าน อืม
อ่าใช่ป่ะอ่าโอเค
เออซานจวนเซน
นี่ทางตรงนี้ค่ะเข้ามาแล้วเจออะไรครับหมอมะ โอ้โหดูสิ
จะบอกว่าโบสถ์ที่สเปนส่วนใหญ่เขาจะมีที่ตรงกลางไว้สร้างสวนเนาะ
อืม เนาะเออ โอ้ดูสิ สวยไหม อืม เจ้าสวยมากเลย ดูสิ ทายซิว่าตอนนี้คือตอนไหน รู้ไหมเกตหืม หาด้านหลังกำลังจะเอาอะไร กำลังจะเอาอะไรคะ ไม้กางเขนค่ะเห็นมันจะจะมาตึงแล้วนะคะเนี่ยนี่ทหารโรมันก็ยังไงคะคงถากถางอะไรอยู่แหละทหารโรมันนิสัยไม่ค่อยดี อืมนี่แหละนี่คือฉากที่พระเยซูกำลังจะถูกตรึงกางเขนนะคะ
แบกกางเขนไปแล้วก็เอาไปตั้งก่อนสิ
โอ้โหเพดานสวยมากอะค่ะ
เป็นไม้หมดเลยนะเนี่ย
จาก อ๋อดูสิดูสิ แล้วก็เมื่อกี้ส่วนที่เราเห็นจากข้างล่างค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนแล้ว
อ่าบ้านเมืองเขาสวยงามมากเลยนะ เป็นเมืองเล็กๆที่น่ารักมากเลย
อืมเดี๋ยวเราเดินต่อกันวันนี้ต้องไปครบไปเจ็ดวัดเลยไหมฮะ
เอาให้ครบเอาให้คุ้มค่ะสุดคุ้มทุนของเราคือสี่วัดค่ะ
เออ เอาละ สี่วัดเดี๋ยวไอ้วัดที่ห้าเนี่ยขาเดี้ยงนะ
เดินเดินไปได้เดินกลับไม่ได้
แต่นี่อันเนี้ยมันหลุดออกมาจากผ้าพันคอ
อ๋อเหรอโอเค
หนูเอามาจากในผ้าพันคอ
เอาเหรอคะหนูหิวใช่ไหมคะหนูเล่นกินเลยไหมฮะ
ใส่ ไม่ได้
เอากายเกเป็นโจรนะคะโอ๊ย
แกจะดึงสิครับ
เอา เอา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 
อันนี้เอาใส่ได้หลายแบบนะผ้าอันนี้
<laughs> น่ารัก เออ อันนี้ใส่เป็นแบบหมวกพม่าค่ะ
อันนี้เป็นหม่องค่ะหม่องไอ้
ผ้าปิดปาก
เออ
โม่งเกณฑ์หัวยุ่งหมดแล้ว
เอา เอา โอ้ตอนนี้เราอยู่ในวัดซันตามารีย
ไม่เล่นนะเกณฑ์
ลาบังกานะคะโอ้โห เสาสวยมากเลยหม่าม้า เขา ก็วัดแม่มารีไง
วัดแม่มาเลยใช่รู้แต่ว่าแบบคือเขาสร้างได้เหมาะสมมาก
เออ เออ เสา ป้าว่านะจริงๆมันมีความผสมของอาหรับไปด้วยไงเสาแบบเนี้ยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
เออ มากมาก ตายแล้วสวยมากเลยอะ โดมตรงเนี้ย
เราทำพื้นเป็นรูปหัวใจ
ทำพื้นเป็นรูปหัวใจเหรอ
ใช้รองเท้า
อ๋อใช่ใช่ใช่ใครเห็นบ้าง <laughs> อ่ะนี่มามะไง
ไอติม
หยุดกินไอติมค่ะ
แม็กซิบอน
เอออันละสองค่ะ มานี่อะไรคะ ฮะอะไรคะ
ต้องขึ้นไปสูงแค่ไหนเนี่ย
นี่คือเราขึ้นไปดูวิวค่ะวัดเด็กๆเด็กๆไม่รอทีมเลยลูก โอ้โห ที่มาม่าที่หนึ่งดาว
ชิมป๊าป๊าได้
ได้กี่ดาว เฮ้ยเหนื่อยวะ
หนึ่ง
โอ้นี่ไง นี่วิวข้างนอกค่ะโอ้ มาวิว ฮะ มาม่าหายใจไม่ <laughs> มาม่าหายใจไม่ได้แค่ไอเลยเป็นโดมเลยค่ะสวยมาก อีกฝั่งเป็นหอนาฬิกาหอระฆัง โอ้ยแต่เหนื่อยหายใจไม่ทัน <laughs> โอ้
โอ้ มันต้องข้ามสะพานไปฝั่งนู้น
เออข้ามสะพานฝั่งนู้นน่ะ
อืมอ่ะอ่ะตะเลด
อะไรอ่ะเอาสเลดทำไงอ่ะฮะ เนี่ย
ระวังมันลงท่าที่คอตัวเอง
โอ้นี่ตรงนี้มุมสวยมากค่ะ
มาดูอันนี้เป็นบ้านนกพิราบ
บ้านนกนกพิราบไหนคะ
เนี่ยเมื่อกี้มันบินออกไปตัวหนึ่งแล้วตัวนี้กำลังจะออกไป
นี่ไงเนี่ยอยู่เนี่ยนี่แม่นกเหรอคะ
ไม่รู้สิ
โอ้ยงี้เราได้มื้อกลางวันแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปกินไข่นกค่ะฮะได้ไหม
มา
ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ
ทางเดินไปแล้วก็ปีนลงไป
ฮะอะไรนะคะเกส
ตรงนี้มันเขาทำ
อ๋อเดินไปเหรอเดินบนหลังคาเหรอคะ
แล้วก็ปีนไป
อ๋อไปทางนี้ <laughs> มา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 สั่งละครั้งหน่อยเนี่ยมามาตีละครั้งหน่อยฮะ จากตรงนี้เนี่ยเราสามารถมองเห็นแคทเธดรัลหรือมหาวิหารของเมือง เมืองโทเลโดด้วยแล้วก็ไกลๆนั่นน่ะที่เป็นตึกสี่เหลี่ยมนะครับก็คือเป็นอาคาซ่าหรือพระราชวังเก่า สวยมากหลังคาสีเดียวกันหมดเลย อาเกส ผักเลยลูกผักผักผักอ่ะ อยู่ อ๋อนี่ขึ้นลงอีกทางหนึ่งใช่ไหมคะเกสนี่อะไรข้างบน ข้างบนอะไรคะ
นะคะ
ระฆังเหรอคะไหนเอ่อมาม่าอุ้มเกสแล้วก็เอาหัวตีระฆังเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> มันไม่เงยงางค่ะ
มันไม่มีข้างในแล้ว
อ่ะไม่มีไม่มันรอหัวเกสอยู่ <laughs> เอาอุ้มกายดีกว่ากายมาตีระฆังหน่อย <laughs>
ตอนนี้นะคะเราก็มาหยุดกันที่ระหว่างทางที่จะเดินทางไปเมืองกรานาดานะคะ
อุ้ยป๊าป๊ามาดู
อืม
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูห้องพักกัน
สิ
อ๋อโอเค
ว่าเราจะพักแนวนี้ค่ะ
ป๊าป๊าเก้าอ
มอี้งดูก่อน
นี่มีต้นต้นไม้ป๊อกกี้ด้วยนะคะ <laughs> ทุ่ง
แล้วมองไปไกลๆสิคะ
ทุ่งนาไร่นาค่ะอ่า
ทุ่งหญ้าป่าเขาค่ะ ที่พักของเราวันนี้
อ่า
พาไปปีนต้นไม้หน่อย
สไตล์แบบว่า country country
<laughs> เดี๋ยวจะไปปีนต้นไม้อ่ะไปดูห้องกันไปไปไป นี่คือห้องหน้าห้องพักเหรอคะอ๋อเข้าไปเลยค่ะเป็นไงคะไหนดูดูหน่อยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ว้าว
ว้าวเป็นไงคะว้าว
เข้ามาข้างในอ่ะเย็นเหมือนเปิดแอร์เลย
โอ้
นี่เลยเข้ามานะก็
นี่มีจักรเย็บผ้าด้วยครับมามะ
มันใช้ไม่ได้นะเป็น
ฮะเป็นเป็นของตกแต่งค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้มีเก้าอี้ค่ะ
ไกลๆไม่ต้องถอดรองเท้า
อ่าเดี๋ยวอ่ะ
ฝรั่งเขาไม่ถอดกัน
ไปอ่าเข้ามาดูก่อนค่ะ
อ่านี่เรามาดูเลย ห้องครัวก็จะแบบว่า
อ่าแล้วตอนด้านนี้มีมีมี
ปล่อย
โซฟา
โซฟานะคะใต้บันไดอ่าห้องครัวเป็นไงคะ
นี่ห้องครัวก็แบบ
เออโอ้ย
ดูแบบว่า
น่ารักค่ะ
โบราณดีค่ะ
น่ารักน่ารักเออ่
ใช เราพักแบบว่า
เออ
modern หรูหรามาเยอะแล้วเรามาดูแบบนี้บ้าง
อ่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้านคันทรีบ้างค่ะ
เขาก็มีไมโครเวฟ มีตู้เย็น มีเตาไฟฟ้าครบถ้วนนะคะมีหม้อชามรามไหจานชามช้อนส้อม
โอเคมีครบหมดเลยเนาะเออน่ารักหมดเลย อันนี้ห้องน้ำเหรอคะห้องน้ำมาดูให้นิดนึงอ่า น่ารักค่ะโอ้โหสีสันสวยงาม
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
อ่าเข้าเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะคะ อ่าขึ้นมาเลยค่ะชั้นสองค่ะ
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเด็กๆนะคะจริงๆมีสองเตียงอยู่ในซอกนี้อีกเตียง
ห้องนอนของเด็กๆนะคะ โอเคค่ะอ่าแล้วก็อีกห้องหนึ่งล่ะคะ
นี่ไงห้องผู้ใหญ่
ห้องผู้ใหญ่เหรอคะโอ้น่ารักค่ะ
ใช่แล้ว น่ารักมากเลย
เออดูสิน่ารักมากค่ะโอ้มีหีบสมบัติด้วยค่ะเกส
มีอะไรอยู่ในนี้นะ
เออลองเปิดดูสิคะ เปิดได้ไหม อะไรคะ อ๋อให้เก็บของไง
ใช่
เออเก็บของค่ะ
แต่มีผ้าอะไรอยู่ในนั้น
เออเป็นไงคะชอบไหมคะเด็กๆหันมาหันมาบอกหน่อยเร็ว
อ่ะ น่ารักดี
น่ารัก
เออชอบไหมครับกาย
ชอบชอบชอบ
ชอบชอบชอบ
ก็อันนี้ก็จะเป็นที่พักแนวชนบทนะคะ
ชอบชอบ
อ่าโอเคค่ะติดตามต่อไปนะว่าที่พักต่อไปเป็นยังไงกล่องของขวัญด้วย
กดของขวัญหนูให้ ป๊าป๊าแม่แม่
<laughs>
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย